การที่จะศึกษาหรือว่าฟังธรรมะเนี่ยค่ะก็เพื่อให้เข้าใจจริงๆถ้าได้ยินคำไหนแล้วก็คงจะต้อง ให้เข้าใจขึ้นให้เข้าใจขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าผ่านไปเพราะว่าจากการที่ฟังเบื้องต้นแล้วก็จะได้ฟังต่อไปก็คือเรื่องนั้นแหละแต่ว่าเข้าใจขึ้นอย่างปฏิสนธิจิตเนี่ยค่ะเป็นจิตขณะแรกเรารู้แล้วนะคะทุกคนว่าเวลาที่จิตเกิดขณะแรกสืบต่อจากชาติก่อนแต่จิตนี้ต้องมีปัจจัยเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะทุกอย่างที่จะเกิดจะปราศจากปัจจัยไม่ได้เลยนะคะจำไว้ได้เลยค่ะว่าทุกอย่างที่เกิดต้องอาศัยปัจจัยจึงได้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาดูว่าปฏิสนธิจิตอาศัยปัจจัยอะไรบ้างซึ่งไม่ใช่ปัจจัยเดียว เพียงจิตหนึ่งขณะที่เกิดแล้วก็ดับไปอย่างเร็วมากนะคะใครก็ยับยั้งไม่ได้แต่ก็มีปัจจัยที่ทำให้จิตนั้นเกิดหลายปัจจัยแต่ถึงเวลาดับดับหมดเลยจิตขณะนั้นดับเกิดมาแล้วก็ดับไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็คิดถึงปฏิสนธิจิตซึ่งมีปัจจัยหลายปัจจัยแต่ปัจจัยหนึ่งคือกรรมปัจจัย เราก็ได้ยินคำว่ากรรมบ่อยมาก มีใครบ้างไหมคะที่ไม่เคยได้ยินคำว่ากรรม คงไม่มี กรรมหมายความถึงการกระทำโดยทั่วไปนะคะเราก็ใช้คำนี้นะคะกรรมคือการกระทำแต่ว่าการกระทำที่เป็นกรรมปัจจัยต้องหมายความถึงเจตนาที่จงใจตั้งใจ ที่จะกระทำกรรม ซึ่งเจตนาหรือความจงใจตั้งใจเนี่ยนะคะ เกิดกับจิตทุกดวง เพราะฉะนั้นสภาพของเจตนาที่เกิดกับจิตแต่ละดวงเนี่ยค่ะก็ต้องต่างกัน เจตนาที่เกิดกับกุศลจิตก็ต้องต่างกับเจตนาที่เกิดกับอกุศลจิตซึ่งเป็นเหตุ เป็นปัจจัยให้เกิดวิบากจิตซึ่งก็ต้องมีเจตนาเจตสิกเกิดร่วมด้วย เพราะฉะนั้นเจตนาเจตสิกที่เกิดกับวิบากจิตก็ต้องต่างกับเจตนาที่เกิดกับกุศลจิตและอกุศลจิตและก็มีเจตนาที่เกิดกับกิริยาจิตนะคะซึ่งก็ต้องต่างกับเจตนาที่เกิดกับกุศลจิตอกุศลจิตและวิบากจิต นี่คือความละเอียดของชีวิตประจำวันนะคะทุกคนไม่ว่าจะเกิดภพไหนภูมิไหนก็จะต้องเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสำหรับปฏิสนธิจิตเนี่ยค่ะมีกรรมเป็นปัจจัยได้แก่เจตนาที่เกิดกับกุศลจิตและอกุศลจิต แต่ก็ต้องถึงความจงใจตั้งใจนะคะที่จะเป็นกุศลที่จะกระทำให้สำเร็จหรือว่าเป็นอกุศลที่จะกระทำอกุศลกรรมให้สำเร็จก็จะเป็นปัจจัยทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น